สวัสดีค่ะจินนะคะพี่โบสวัสดีครับอันนี้พี่โบนะคะชื่อจริงชื่อแลมโบครับแต่ว่าชื่อเล่นๆก็พี่โบ วันที่26เราบินไปที่เชียงใหม่แต่เช้าเพื่อจะไปทำบุญอะไรเงี้ยค่ะไปหาพระอาจารย์ที่เราเคารพพอไปถึงปุ๊บวันที่26ไม่มีอะไรเราก็โทรหาคุยกับลูกปกติแล้วเราก็หายไปเลยวันหนึ่งแล้วตอนเช้า เราก็โทรไปใหม่ อึ้งอังอึกอักอึกอักแล้วลูกสาวเราก็บอกว่า มามิมามิพี่โบ where you พี่โบ where you อ้าวแล้วอ้าวแล้วไม่อยู่ในบ้านเหรอลูกอะไรเงี้ยเขาไปไหนอะไรเงี้ยก็เลยกลายว่าพ่อก็เลยบอกตรงๆว่าอ๋อพ่อตามหาแล้วตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันเนี้ยยังหาไม่เจอ กำลังไปถึงหน้าวัดมือสั่นร้องไห้เหมือนคนลูกหายมันสภาพนั้นเลยอะแล้วก็โทรมาหาคนทั่วหมดเลยให้ทุกคนไปหาหมาแล้วพอดีพระอาจารย์ก็เลยแบบเห็นหนูร้องไห้เหมือนคนจะตายอะไม่ยอมหยุดสักทีมันหยุดไม่ได้หรอกอยู่ดีแกหลับตาแล้วแกก็บอกว่าลืมตาบอกว่ามันยังไม่ตายคนร้องไห้อยู่ก็เงียบเลยหนูก็เงียบพระอาจารย์แกก็บอกว่ามันยังไม่ตายโยมก็หยุดร้องได้แล้วเพราะว่าที่พระอาจารย์ดูอ่ะก็คือเขาอ่ะอยู่ในห้องแต่ว่าเขาแค่หงอยเศร้าเสียใจอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งก่อนที่จะกลับก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าหนูจะลงแล้วนะพระอาจารย์หนูลง Facebook เลย แล้วแฟนหนูก็หันมาถามว่าเธอจะลงเท่าไหร่หนูก็เลยบอกเขาว่า 30,000 ตอนแรกอะนะแฟนหนูหันมาถามคำนึงว่าอันเนี้ย เราสำคัญมากแค่ไหนหนูรักมากรักเหมือนลูกเขาบอกว่างั้นก็ใส่ไปเลย100,000หนูก็เลยบอกโอเคงั้นใส่100,000เลยนะเขาบอกว่า ถ้าเผื่อมีคนมาเรียกอะ200,000เราจะจ่ายไหมจินบอกว่า200,000จินก็จ่ายจะกี่แสนจินก็จ่ายเอาเขาคืนมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราคุยกับแฟนเราพอบินกลับมามันก็เลยกลายว่ามีพี่คนหนึ่งอะส่ง inbox มาบอกว่า ผมเนี่ยไปซื้อน้ำร้านคุณป้ามีลักษณะหมาตัวเดียวกับที่พี่จินอะประกาศอยู่ใช่ไหมจินก็เลยบอกว่าตอนนั้นอะคุยกันเสร็จอะ5 ทุ่มแล้วนะจินบอกจินไปเลยเขาบอกว่าผมอะไปตั้งแต่3 ทุ่มไปตะโกนเรียกหน้าบ้านคุณป้าคุณป้าไม่ยอมเปิดพอหนูไปถึงปุ๊บหนูตะโกนเรียกแลมโบ เสียงคุ้นเคยของเขาอะจากที่ไม่กินข้าวเลยไม่กินน้ำด้วย พอเห็นอย่างเงี้ยแกก็เลยเปิดหน้าต่างออกมาถามว่าใช่เจ้าของไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูแหละเจ้าของตัวที่คุณป้าอุ้มนั่นแหละหนูแหละเจ้าของแล้วก็มาเจอหนูพอเจอปุ๊บ เท่านั้นแหละ เหมือนในคลิปเลยค่ะพี่
ใช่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  แล้วมองดูหางด้วย เนี่ยใช่ใช่ใช่ของแฟนธัญญาเจอแล้ว
เขาวิ่งเข้ามานี่แล้วก็จับไว้
โอเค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  นะโม โอ้ยดูหู
โอ้ดูหาดูหา
ตาไม่กินเลยอ่ะ
กินไหมคะ
กินแต่นม เอานมกระป๋องตาแพะ
อันนี้มัน 14 ขวบแล้ว พอตอนแรกเจอน้องเสร็จปุ๊บคุณป้าเดินลงมาให้ใช่ไหมคะพอเจอปุ๊บน้องก็หางดิ๊กๆเหมือนคนดีใจอะค่ะหนึ่งวันไม่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าให้แฟนนะคะไปกดตังค์100,000มาให้แล้วคุณป้าบอกไม่เอา พอคุณป้าพูดไม่เอาหนูช็อกมีด้วยเหรอที่แบบไม่เอา100,000อะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบประทับใจมากนะยัดเยียดให้กันแล้วเหมาก็แล้วเหมา 2,000 ก็บอกทำไม่ไหว อ่ะ200ก็ไม่ไหว คือแกทำเท่าที่แกไหวของต่อวันเพราะว่าแกเป็นเตาถ่านไงแล้วมันก็ร้อนด้วยนะให้เงินก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาก็เลยกลายเป็นว่าเราสรุปกันว่าเราจะเหมาคุณป้า7 วันแต่ว่าคุณป้าบอกว่าถ้าป้าหยุดคนแถวนั้นจะเอาอะไรกินอ่ะลูกพี่เข้าใจ feel จะว่า stun คนประเภทนี้หายากเอาง่ายๆถ้าเราอยู่ในสังคมอะเนาะหนูบอกว่าเดี๋ยววันหลังหนูมาใหม่นะเอาขนมมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเราก็คิดแกเป็นญาติไปแล้วคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจคุณป้ามากแล้วต้องขอบคุณคุณป้านะคะที่เก็บพี่แลมโบแล้วดูแลน้อง New Normal อย่างดีขอบคุณแทนพี่โบด้วยค่ะที่ทำให้หนูได้เจอพี่โบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาก็ปลอดภัยไม่อันตรายไม่โดนหมาตัวอื่นกัดแล้วก็ที่คุณป้าบอกว่าร้านคุณป้าติดถนนน่ะถ้าเขาเดินออกถนนนิดนึงอ่ะหนูว่าหนูอาจจะไม่ได้เจอพี่โบแล้วก็ได้ถ้าเขาไม่ อุ้มพี่โบขึ้นแล้วเอาขึ้นห้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องเข้าใจเนาะจะเป็นอะไรก็ตามเขามีความรู้สึกหมามันมีหัวใจแค่ดวงเดียวพี่ มันรักแล้วมันรักเลยแกดูร้องไห้หนูซึ่งหนูเซนซิทีฟกับหมา นั่นแหละ ฝากติดตามจินกับพี่โบด้วยนะคะในช่องทาง Facebook แล้วก็เดี๋ยวจินก็มี Instagram แล้วก็มี YouTube นะคะก็สามารถติดตามจินกับพี่โบได้นะคะไปแล้วพี่โบสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ